สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับพี่ๆครับ
ครับผม
สวัสดีครับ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 
ครับครับสวัสดีครับ
รุ่นที่เท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
รุ่นสองครับ
รุ่นโอ้โหรุ่นสองที่วัดดาวดึงส์
สองวัดดาวครับสองวัดดาว
ใช่ใช่
อ๋อวัดสองวัดดาว
ย้ายมาจากเย็นอากาศ
39รุ่นแรกเนี่ย
อ๋อแล้ว
สาม
ตอนรุ่นสองเนี่ยมันมาแบบไหนเข้ารุ่นสองหรือว่า
เขามาเยอะกัน
ค่ะย้ายมาจากเย็นอากาศเลย
มาเย็นอากาศ
เนี่ยพวกเราย้ายมาจากเย็นอากาศ
อ๋อ พี่เรียนที่เย็นอากาศด้วย
ใช่
ใช่
แล้วก็มา
มาเข้าปีสองที่ดาวดึงส์
ดาวดึงส์ อ่า
ออกมาเป็นรุ่นสองที่วัดดาวดึงส์
ใช่ครับใช่
อ่า
แล้วตอนย้ายผมอยากรู้ว่าโอ้โหพอมันย้ายมา เขาบอกรุ่นแรกๆคือเคยเรียนที่เย็นอากาศแล้วย้ายมาตรงเนี้ยมันแตกต่างยังไงบ้างพี่
โอ้โห
พี่บรรยากาศเห็นโรงเรียนครั้งแรกอะพี่
แต่
อ๋อเหมือนมามัสยิดเลย
<laughs>
<laughs> นี่พูดกันแต่เมื่อคืนก็ยังพูดกันอยู่เหมือนมา
ต่างกันเยอะ
มัสยิดเลย
เออ
สมัยเย็นอากาศนี่พวกเราฟรีเดย์
ฟรีเดย์
เออ
ฟรีเดย์มากๆเลย
เออครับ
คือ เรียนก็คือเรียน
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบนั้นคือเรียนก็คือเรียน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ไหวอยาก
แต่งตัวก็
ฟรี
จะทำ
พอ
สไตล์เห็นในรูปอยู่อะไรเงี้ยครับพี่
ฟรีตาย
อ่า
ก็คือถ้าเปรียบเทียบที่นู่น90 อะที่นี่ก็ประมาณ70
ปกติ อยู่ดีมัน
อ๋อ
60
เออ
ที่วัดดาวเนี่ยนะ
ครับ
ใช่
ที่นู่นมัน freeway ทุกอย่าง
ครับ
ใช่
ทุกเรื่อง freeway หมด
แล้วก็พอมาเรียน
ประกอบเขาเปิดอะ
ดาวดึงส์ก็ มันจะมีส่วนหนึ่งก็คือ แต่งตัวมาก็ยังฟรีเดย์อยู่นะ แล้วก็
ก็เทอมแรก
จะมา
มา เทอมสองอะมาบีบหน่อย
ระเบียบหน่อย จัดระเบียบหน่อยแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ก็ยังเหมือนเดิมปกติ
อ๋อแล้วพอโรงเรียนย้ายมาพี่ก็เหมือนตามมาเรียนอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อ่า ตามมาเรียน
มีคนไม่มาไหมครับพี่
ไม่มีเนาะ
ไม่มีอ่ะไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีนะก็มาเรียนกันหมด
มาหมด
โอ้โหครับ
ก็ยัง
เขาบอกมาตอนแรกเขาบอกมันมีโจทย์
วัดดาวเข้าไม่ได้อะ
วัดดาวแล้วก็ลงเป็นโรงเรี
ข้ามท่าเรือ
ท่าเรือไม่ได้
ยนแสงอาทิตย์เทคโนป่ะพี่ที่อยู่ตรงข้ามตรงป้อม
อาทิตย์
อันนั้นไม่มีอะไรมันเป็นพาณิชย์เป็นอะไร
ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่กล้ามีหรอก
ก็
มีวัดดาวที่เดินไม่ได้
เออ
มาแรก
ถ้าสมัยก่อนเข้าวัดดาวไม่ได้
เด็กแท้ยะมันยิงพวกไอ้แดงวัดดาวมันยิง
วัดดาวใช่ไหมพี่ที่แบบมีปัญหา
อ่า
วัดดาว
หนัก
ประตูปิด
เข้าไม่เดินไม่ได้เลย
ๆเออ
ประตูปิด
เขาขึ้นท่าเรือเดียวข้างหน้า
ใช่ใช่
ท่าเรือวัดดาวขึ้นไม่ได้
มันไม่ได้มีกับโรงเรียนมีกับเด็กบ้าน
มีเด็กบ้านอ่ะ
เออ
ตอนเรียน
ประตูปิดเนาะ
ก็ทุ่มเก้าอี้ใส่กันนะ
เออ
เออ
ประตูปิดเนาะไม่เปิด
จาก ชั้นสามชั้นสองชั้นสามอ่ะ
ประต
อืมู
ที่สนามอะนะปิดไม่คือไม่มีการเดินเข้าเดินออกเออ
ข้ามเรืออย่างเดียว
ครับ
ท่าเดียวเข้าท่าเดียว
เออ
เชียน
แล้วอ๋อว่า คือนั่งเรือตะเชียนอย่างเดียวเลย
เชียนอย่างเดียวเลย
อ่า
เพราะว่าไปเข้าวัดดาวไม่ได้
ขึ้นท่าเดียว ไม่ได้
ใช่ใช่
ไม่ได้
เขาไม่ยอมเงี้ยเหรอ
นะตีกันยิง
เขาไม่ยอม
ไม่เข้าไปแล้ว
ก็โดนยิงแต่วันที่ย้ายมาเนี่ย
เออ
โห
ก็
พอย้ายมาแรกๆก็โดนเลย
โดนไอ้แดงวัดดาว
ไอ
แดงเด็กทยา
ไอ้หลอไงโดนยิงตกเรือเลย ไอ้หลอกับ
เด็กวัดดาวดุดุดุ
ไอ้หลอกับไอ้ อะไรว่าที่มาจากไพศาลน่ะ
ไพศาลศิลป์นะพี่
เออที่โดนยิงอ่ะตกเรือ
ดูแล้วมัน
ไอ้หลอมาจากประชาชื่นแดง
อืม
พ
ใช่ไหม
ชแดง
เออไอ้หลอวันชัยโพแดงอ่ะ
อืม
โดนยิงกับไอ้เต่าเราอ่ะ 39อ่ะเออ
เต่าเต้
แล้วมาตอนนั้นมันเริ่มเป็นแยกเป็นเริ่มมีเป็นแก๊งยังพี่แบบมาถึงแล้วยัง
มี
มาแล้ว
แก๊งนั้น
มีแล้ว
อะไรนะ
45
นี่เรา39รุ่นแรกรุ่นเอี้ยงเนี่ย
อ๋อ
39 45
มีเอี้ยงเขารุ่นหนึ่งอะ
อืม
เรารุ่นสอง
อ๋อ
แล้วมีพวกไอ้กบรุ่นสามนะพวกไอ้นุ้ย
45 39
ที่กลับ39 กันนะ
แล้วก็ 80 82
45
โอ้โหเริ่มพอมาถึงก็เริ่มรวมตัวให้กลับเป็น
อ่า
45
แก๊งนู่นนี่
อ่าใช่
ใช่
นั่นกันที่สนามหลวงเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่
ผม
39ก็สะพานปิ่นเกล้ามา
ครับ
เออ
39อู่อยู่ตรงนั้นนะ
ใช่ครับ
ก็
ผมขอถามนิดนึงพี่แล้วตอนนั้นที่ผมพอรู้ว่าตอนที่อยู่เย็นอากาศ ก็มีโจทย์เป็นอาชีวะสายลม
สายลมนี่
อ๋อสายลม
พวกเรานี่ชนกับสายลมมาจน
แล้วพอมาที่อยู่ที่หนามหลวงอะพี่
มีเล่นสายลมตอนสะพานกรุงธนปิดอ่ะ
อืม
มันมา28 ข้าวซ่อม
ใช่พี่สายลม
สะพานกรุงธนนะ
พี่สายลมเขาเคยเล่าอยู่ว่าเคยมายิงกันที่
ถ้าไอ้ใต้พาน
ใต้พานปิ่นเกล้า
สะพานปิ่นเกล้าใช่ครับ
ปิ่นเกล้า
ใต้พานปิ่นเกล้า
ใช่ใช่
เขาไปรับจะไปรับน้องหรืออะไรกันนะครับ
ไม่รู้ว่าเขามา28เขาอ่ะ
เขาบอกมาเต็มเลยมาเจออินพอดี
ก็เล่นกันอยู่แล้ว
บอกถึงก็ยิงกันเลย
มี
อืม
ดีวันนั้นป๋ากอบห้ามนะป๋ากอบอยู่ด้วย ที่เล่นใต้สะพาน
อ๋อ
สายลมนี่บวกกันมาแบบ รู้เรื่อง
เราบวกทั้ง 28 บวกแล้ว39ต้องผ่านนั่งเรียนเขาทุกวันอ่ะ
<laughs> รู้เรื่อง สมัย นั้นยังไม่มีอินเสา
มาพวกอยู่นินซอย 8 เขา
ใช่ครับ
ลี
นั่นอ่ะ
สมัยนั้นบวก
เพราะ
ยิงกันประจำถ้า
กันแบบ
เพราะ
เจอต้องเป็นยิงกัน
กับสายลมตอนนั้นโจทย์หลักของอินทระก็คือ
ของเราสายเราของเรา39ต้อง
สายลมกับกนก
สายลมอย่างเดียว
<laughs> ปิดถนนจำได้ไหม
ปิดถนน
ปิดถนนไอ้หน้าด้าน ลาดอะไรวะ ลาดดำริหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
อ๋อนั่นอยู่เย็นอากาศเลย
เย็นอากาศ
อ๋อตีลาดเหล็ก
โอ้โหถึงกับรู้เรื่อง ลงไปไล่กันแบบรู้เรื่อง
อืม
ไอ้สมัยนั้นไอ้ลาดดำริไอ้ พระพรหมอ่ะ
อ๋อ
สายลมแม่งมาดักอ่ะมัน
ตรงพระพรหมเลยเหรอครับ
ไอ้เขาเรียกอะไรว่าสี่แยกอะไรวะนั่นน่ะ ปิด
ราชประสงค์เหรอ
ราชประสงค์
ลาดประสงค์
ราชประสงค์ ผม
ปิดถนนตีกันแบบรู้เรื่อง
มันก็ตีทุกโรงเรียนนะเว้นทยะไม่ค่อยได้ตีด้วยกัน
เออ
อืม
ตี
สมัยนั้น
ตีทุกโรงเรียน
กับทายะ ตีกัน นี่ก็มาทายะ
ทายะอ๋อ
ทายะ
รุ่นพวกผมก็พวกแก๊ง39ทายะมาเรียน
เออ
ทายะทั้งนั้นเลย
เยอะทายะดอนอะไรมากันเยอะ
เนี่ยชุดเราก็ส่วนมากอะทายะ
อ๋อ
ล้วนๆเลย
สมัยก่อนนะ
แต่เขาบอกยุคนั้นทายะแสบๆเยอะอะ
โอ
มาหมดมาหมด
้ ทายะนี่ไม่ธรรมดานะสมัยนั้นนะ
ช่างก่อสร้างให้นู่นจบแม่งเหลือ2ห้องเองมั้ง
<laughs>
มานี่หมด
มาอินหมดเลยเหรอพี่
มาอินหมดส่วนมากอิน
มาอินหมด ส่วนมากจะย้ายมาอินหมด
ทั้งรอบบ่ายรอบเช้าเขามาหมดอ่ะ
อืมแล้วยุคนั้นน่ะที่บอกว่าตอนนี้มัน4 คิงตอนอยู่ตรงนั้นกนกครับพี่ตอนนั้นเนี่ย อยากรู้
ไม่ค่อยเล่นกัน
เอ้าเหรอฮะเพราะอยู่ใกล้ๆกับ
แต่
กระดกเขาเย็นอากาศนี่
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
เย็นอากาศครับพี่
ถ้าเยอากาศเขาตีกันอยู่
วัดดาวหรือเย็นอากาศ
อ่า
ถ้าเย็นอากาศกนก
เยอากาศเขาเล่นนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ากนกมันจะโดนเราตรง
กนกนี่โจทย์ใหญ่สมัยเย็นอากาศ
หน้าบอลไก่จะโดน
เออ
โจทย์ใหญ่ กับสายลมทางฝั่งนี้นะ
อ๋อ
ส่วนมากแล้วถ้าไม่ได้นี่นะไม่ได้ ลบอะไรนะบูรณพลกับอันนี้ยังประชาชื่นนี่ยังสมัยก่อนยังเด็กๆอยู่
อืม
เฮ้ยชื่นยังไม่มีเลยมั้ง
ยังไม่มีชื่อเลยนะ
เออชื่นยังมียังไม่น่าจะมี
อืม
เพราะเราเรียนชื่นมา
มั้งรุ่นเรา
ชื่นวัฒนามาก็ยัง
อ๋อพี่เรียนปช
ประชาชื่นวัฒนา
วัฒนา
แล้วก็มาเข้าไพศาลศิลป์
อ๋อ
จบไป30
โอ้โหไปจบภาษาศิลป์สารศิลป์ที่ไหนแล้วพี่
บางขุนเทียน
โอ้บางขุนเทียนเลยโอ้ my god
นี่ของแท้
จาก
ของแท้
เข้าไปทำโรงเรียนเนี่ย
ใช่ครับผมเข้า
นะที่ดูนะเข้าไปทำ
ไปโหโรงเรียนยัง
เรา ยังกดไลค์ให้อยู่
อ๋อ
พี่เล็กยัง
ครับ เออ
พี่เล็กไอ
พี่เล็กสปะเสาวภาคใช่ไหม
เขาภาค
ครับ
นั่นเขาประธานใหญ่
เหรอฮะโอ้โหพี่เล็กก็โดนยิงหน้าประตูเลยครับ
ใช่
อืม
พี่เล็กโดนยิงนี่ไม่ได้หนีนะไล่ยิงเขากลับ <laughs> โอ้โห กำลัง น่าจะเป็น ไอ้นี่อยู่นะ
ขอโทษพี่
ปีนั้นยังไอ้นี่อยู่
ครับนั่งก่อน
กำลัง เคารพธงชาติอยู่มั้ง
เหรอฮะ โอ้โหฟังพี่เล็กเล่าแล้วบอกยิงกันหน้าโรงเรียนเลย อ๋อ
ประตูโรงเรียนเลย
อืม
นึกว่าพี่เล็กจะหนีไม่หนี ไล่ยิงกลับเลยโอ้โห
อืม <coughs> เขาถามถึงอินหน่อยพี่ตอนยุคนั้นอินทระที่หนำหลวงมีคอนเสิร์ตบ่อยไหมพี่
มีตามหอประชุมนะ
ไม่
อ๋อหอประชุม
มีธรรมศาสตร์
มีตามหอ
มี
ธรรมศาสตร์
ประชุม
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ยัง
ใช่
แปลว่าเหมือนเดิม14 ตุลาป่ะพี่
อ่าใช่
ใช่ มีตามหอประชุมแต่มากกว่าสมัยนั้น
เราได้ ดูคอนเสิร์ต อ่าผมยุคผมมันจะมาเล่นกลางลานสนามหลวงแล้วครับ
อ๋อ
สมัยก็
แอดไปเราไปงานแอดอ่ะ
สมั
หนามหลวงอ่ะ
ยพวกเรามันจะ
อ่า
แต่จบแล้วนะทำงานแล้ว
มีเฉพาะหอประชุมเนาะ
ไปนั่งกินเหล้าอยู่ด้านหลังเห็นแล้ว
ของพี่ของพี่น่าจะไปงานเขาเรียกว่าซับน้ำตาชาวใต้
สมัย
เออนั่นน่ะ
งานนั้นอินทระเสียหนึ่งคนนะพี่
เหรองานนั้นนะ
ชื่อหลังเหมือนกันพี่หลังเสียตรงตีนสะพานพระปิ่นเลยโดนยิงเข้าโลโก้โรงเรียนนะครับ
อืม
สมัยเราจะมีหอประชุมส่วนมากนะ
หอประชุมแล้วส่วนมาก
อ่า
ธรรมศาสตร์
ตามวิไล
หอประชุมก็น่าสนุกดีครับ
อ่า
ใช่
ดูอบอุ่นดีพี่
ครับ
ผมเข้ามาที่ชอบอินทระก็เพราะว่าได้ดูคอนเสิร์ตในหอประชุมเนี่ยหอประชุมเล็กหอประชุมใหญ่ใน
ใช่
ทั้งนั้นอ่ะ
ครับ
ธรรมศาสตร์แล้วดนตรีเพื่อชีวิต
ไปเกือบทุกที่ตามหอประชุม
อ่า อืม
หอประชุม
ไปก็ปะทะกันทุกที่
กับโรงเรียน ไหน สถาปนาก็จะมีคอนเสิร์ตแล้วเราก็จะไป ถ้าเป็นไอ พาณิชย์ก็จะไปเยอะหน่อย <laughs> ส่วนมากก็เป็นแบบนี้นะ
เออรุ่นสองนี่อายุเท่าไหร่แล้วพี่ตอนนี้
ไม่
60
60 แล้ว
โอ้โหแล้วย้อนกลับไปตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่นะ
60 61
17 18
17 18 เอง
ใช่ป่ะปวช
อือหือ
กว่า
17 18 นะ
แต่พี่เล่าเหมือนเพิ่งผ่านมาเมื่อวาน
นี่เขาความจำดี ชื่อนามสกุลนี่เป๊ะ
เออเพื่อนๆตอนนี้มากันเยอะไหมพี่รุ่นสอง
ก็เห็นว่าจะตามมากันอีกนะแต่ยังไม่
ก็ตามมานะ
แน่ใจ
แต่ไม่รู้กี่
อ๋อครับผมพี่
รอ confirm ถ้ามาคงมาเย็น
คนแต่ปีแล้วมาเยอะ ปีแล้วมา
อ๋อ
ปีแล้ว
กันเยอะ
มาเยอะนะ
อ๋อครับ
ครั้งที่แล้วมาเยอะอยู่
แต่ขอบคุณพี่ที่มาร่วมเพราะว่ามันก็อาจจะเป็น
ครับครับ
สืบสานต่อไปอะพี่
ครับ
ได้เรื่อย
ไม่มานอนบ้านกันด้วยบ้านเขาอยู่บ้านเท้าไง
ๆอ๋อพี่อยู่บ้าน
อยู่ไกลบ่ายออสอ่ะ
อ๋อบ้านคาวบอยอิน
อ่า
ครับ
อ๋อ
<coughs> พี่ผมตอนนี้เขาจะมีงานปลายปีก็คืองานเนี้ยรวมตัว
อ่า
อ่า
แล้วก็จะจัดงานต้นปีเพราะว่ารุ่นผมเขาเรียกว่าวันสถาปนา
อ๋อ อืม
คือตั้งกันเองนะพี่
ครับ
14 กุมภาพันธ์
อ๋อ
ในยุคพี่
14 กุมภา
อ๋อ
อยากรู้ว่าวันสถาปนาอินมีบ้างไหมพี่ยังไงบ้างครับวันเห็นพี่บอกว่าวันสถาปนาโรงเรียนอื่นเราไป
พวกเราส่วนมากไม่ค่อยรู้นะว่าสถาปนา
รวมยาก ไม่ค่อยมีนะ
เออ
คือ
ก็
พวกผมรุ่นพี่ก็ตั้งกันมาเองอะผมก็ไม่รู้รุ่นไหนตั้ง
เออ
เราก็ไม่รู้นะใครรู้วะ
ไม่รู้อินมันรวมยากอยู่นะเพราะว่า แต่ละคนดูไม่จืดอ่ะโอ้
แสบๆ
เออ
โห รวมยาก
รวมญาติเลยสมัยก่อนเนี่ย
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะรุ่นไหนเป็นคนตั้งมา14 กุมภาเนี่ย
เราจำได้ว่าไป ดาวดึงส์ตอนที่ว่าจะไม่ให้ใส่กางเกงยีน ใช่ไหม ที่ประท้วงกันแหละ
ใช่ อ่า
เราจำได้อยู่
ประท้วงทำไงกันพี่
ก็ รุ่นพี่ปี3ก็นั่งอยู่หน้าองค์พ่อแล้วพวกเราก็อยู่ใน โรงอาหาร เนี่ย จะขว้างระเบิดก็บอกเอ้ยไม่เอาไม่เอา <laughs> ยังจำได้อยู่เลย คือเขาให้จะใส่กางเกง
เกงผ้าใช่ไหม
ยีนดำ
อ๋อยีนดำ
ยีนดำอย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อ
พวกเราอะนะจะให้ใส่ยีนดำอย่างเดียวแล้วเราไม่ยอมกันไง
อืม
จะใส่ยีนใส่อะไรเหมือนเดิม
อืมตอนนั้นมีเสื้อ
รุ่นเราไปนักเรียนยังไม่เยอะนะ
อ๋อ
นะ
เออ
ทั้งโรงเรียนทั้งโรงเรียนกี่คนนะพี่
ตอนไปอยู่วัดดาว ก็มีปีสามสองห้องมั้ง
เอา
เออ
เฮ้ยก็
สี่ห้อง
ปีสามกี่ห้องนะ
300-400 คนเหมือนกันนะ
สี่ห้อง
สี่
อ๋อก็ถือว่าเยอะอยู่พี่
ปีสองก็สี่
เออ
ถืออันนี้ถือว่าเยอะพี่ถ้ารุ่นผมอะเหลือ100แล้วครับ
นะ
อืม
เฮ้ย300-400คนได้เนาะ
ถ้า300-400 ถือว่าเยอะมากแล้วตอนผมว่าเหลือ
เหรอ
เออปี
100แล้ว
เออ
สองมันสี่ห้องอ่ะของเราอ่ะรุ่นเราสี่ห้อง
เออก็เมื่อก่อนปี3มันย้า
มันกี่ห้องไม่รู้อ่ะ
ย้ายเรียนอากาศมา
ยมาจากเย็นอากาศด้วยไง
นี่ปีหนึ่งปีหนึ่งกี่ห้องวะ
ปีสองเพราะปีหนึ่งมันเพิ่งเข้าใหม่ปีหนึ่งสองห้อง
ใช่
ถ้า 300-400 ถือว่าเยอะเลยพี่
ที่หนึ่งสองห้อง
เออ
ปีหนึ่งสองห้อง
แล้วตอนนั้นเสื้อช็อปล่ะพี่
ไม่มี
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 ก็ปี 2อ่ะ4ห้องแล้วอ่ะ30กว่าคนน่ะ
มีอะ
เออ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ปีสอง
แต่
เออ
จบไม่รู้กี่คนนะ <laughs> จบไม่เท่าไหร่เกมส่วนมากเกม
เกม
เออ
อืม
ส่วนมากเกมหมด
ส่วนมาก
ใครจบได้ก็เอาตัวรอดไป
เนี่ยลูกหม้อ
อ๋อ
ลูกหม้อตั้งแต่เย็นอากาศนะ
เย็นอากาศเนาะ
จบประมาณ ประมาณ 6-7 คนเอง
โอ้โ
จาก
เออ
ห
50 กว่าคนอะ
อ๋อ ครับพี่แต่ตอนนั้นก็มีพี่บอกไม่มีเสื้อช็อปตั้งแต่เย็นอากาศไม่มีเลยฮะ
สมัยก่อนนะ ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีมีแต่แบบหัวขัดอะไรเงี้ย
หัวเข็มขัดเรา
หัวเล็ก
แล้วหัวที่เห็นหัวใหญ่ๆอะไรพวกนั้นนะครับ
หัวระเบิด
มัน ต่างคนต่างทำไง
<laughs>
นะ หัวระเบิดนะ
หัวกระทะ
หัวระเบิด
หัวกระทะ หัวแชมป์โลก
ไม่ใช่หัวระเบิด
แต่หัวโรงเรียนน่ะสวยสุด
เออใช่หัวเล็กๆนะครับ
อืม
อ่า
คลาสสิกเลย
สวย
อืม
สวย
หัว รุ่นนั้นก็เป็นหัวระเบิด พี่ เป็นหัวระเบิดอ่ะ เป็นรูประเบิดนะเป็นดิ่งแล้วเป็นหัวระเบิดอ่ะนั่นแหละ
ดิ่ง
ครับพี่ขออยู่ตรงพี่รุ่นสองแล้วผมอยากรู้ขอเล่าประสบการณ์ตอนสมัยเรียนกับ ปะทะกับสายลมพี่สมมติแบบเรื่องเล่าสักนิดหนึ่งได้ไหมพี่
โอ้
นู่นนะสองคนนะปะทะบ่อย
ผมประทางตั้งแต่ทายะ
ถ้า ปะทะกับสายลม
เอาอยู่ทายะอยู่ 59อะ
ถ้าเราปะทะ อยู่ใหญ่สุดก็คือลาดดำริอะไร
อ๋อที่ปิดถนนนี่นะครับพี่
ปิดถนนนั่นแหละ
ตรงพระพรหมตรงเนี้ยนะครับ
นั่นแหละปิดถนน
คนเยอะมากเลยนะพี่
ปิดถนนตีกันแบบ รู้เรื่องเลยสาย13
เธอเขาลมยะอิน
เอออ๋อ
เนี่ย
สมัยนั้นน่ะ
อืม
ปิดถนนตีกันแบบยันไอเนี่ย
อินกับสายลมเนี่ยฮะ
โรงแรม สองโรงเรียนเนี่ย ไอ
อินกับยะไม่ตีกันนะ
อืม
อะไรว่าโรงแรมอินทา
พวกเดียวกันนะ
อะไรเขาเรียกอะไรว่าประตูน้ำอ่ะอินทานั่นแหละ
อินทาอินทาตูน้ำอินทา
ดูน้ำ
ตีกันมาจนยันนั่นแหละ
โอ้โห
ปิดถนนตีกันไม่ต้องประสืบว่าใครเป็นใครแล้ว
อ๋อ
นะพวกพิติ๊กพวกอะไรนะ
อ๋อ
กลับกันมา กลับจากสาย13กลับมาจากเย็นอากาศ กลับมา แล้วก็อีกเที่ยวหนึ่งก็คือ มากับไอ้ปิ้นอาจารย์ชำนาญ อาจารย์ชำนาญบอกสายลม
อาจารย์ชำนาญ
อืม
ตอนเรียนอาจารย์ชำนาญอยู่เจออาจารย์ชำไม่เจอ
ไม่เจอครับไม่เจอครับ
อาจารย์ชำนาญบอกสาย
ผมเจออาจารย์ปื๊ด
เจออาจารย์เล็กไง
อาจารย์ฝึก
ไม่
อาจารย์เล็กก็ไม่เจอ
ปื ดกองกวาดป่ะเหรอ
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ปื๊ดอะพี่เรียกปื๊ดอะ
มืด
เรียกไอ้ปื๊ดกัน
เออเปิดเปิด
พี่ปื๊ดพี่ปื๊ด
เออ
ก่อนนะอยู่ยกาอาจารย์ปื้มมัน
แล้วตอน
นั่นแหละ
ยังเด็กๆนะมือสั่นน่ะ
เหรอ เหรอ
เออเจอนักเรียนนะมือสั่นนะ
ปิดถนน
แล้วก็อาจารย์นำชัยครับเขาเรียนเย็นอากาศเรียนรุ่นอะไรไม่แน่ใจอาจารย์นำชัยครับ
ปิดถนนตีกัน
เขาก็เรียนศิษย์เก่า
อาจารย์นำ
อาจารย์นำอะครับ
อาจารย์นำ
อืมผมไม่แน่ใจเรียนรุ่นพี่หรือรุ่นไหนนะไม่แน่ใจ อืมครับ
นั่นแหละ
ก็ครั้งนั้นไปติ๊ก
รุ่นสายลมอะนะปิดถนนตีกันแบบ
อ๋อ
ไม่รู้ใครเป็นใครเลยอ่ะไอ้เหี้ยแจ็คอ่ะเราก็ไม่มีของมีไอ้แจ็คแม่ง ไล่รถตามมาเนาะสาย13ไอ้แจ็คแม่งโยนสิว <laughs> กูพกไปก่อนไอ้แจ็คอะ
อืม แล้วอันนี้อย่างที่พี่บอกครับ ลมยะอินคืออะไรนะพี่
ก็สายลม
อ๋อ
ไทยสุริยะ
แล้วก็อินพี่เรียนสามสถาบันนี้
เราไม่ได้เรียนเพียงแต่ว่า
ลมโจทย์เลย
อันเนี้ย พวกให้มา
ชื่อ
พวก
อ๋อ
ชื่อ
พี่ที่เรียนไพศาลศิลป์รุ่นพี่เขาให้มา
อ๋อ มันสื่อถึงยังไงนะฮะ
ถามสถาบันมั้ง
สามสถาบัน
ไม่ตีกัน
ตีดิ
ตีดิ
ตี
โจทย์ได้หมดเลย
เอาเหรอ
ตีดิ
ตีกันลมอย่างเดียว
อ๋อ
ยะกันลม ยะอินกับยะไม่ตีกันนะ
อืม อ๋อ
สมั
ก็เด็กยะทั้งนั้น
ยเราเรียน ไทยะกับอินเนี่ยเป็นเพื่อนกันไม่ตีกันนะ
ใช่เนี่ยเขาย้ายอยู่อินทั้งนั้นเลย
นอกจาก เพราะว่าไทยะมันจะย้ายมาเรียนอินเยอะ
อ๋อ
ก็จะไม่ตีกันแต่สายลมนี่ เจอตรงไหนก็บวกกัน
ตรงนั้นน่ะนะ
เมื่อนั้นน่ะ
อ๋อแต่เขาบอกว่าโอ้สายลมเขาเฟี้ยวมากสมัยยุคนั้น
อ๋อเฟี้ยว
มัน
เฟี้ยว
เขาบอกว่าถือว่าเบอร์หนึ่งของอาชีวะเลย
เฟี้ยว
โอ้ไม่แน่หรอกก็ไม่รู้ว่าถิ่นใครถิ่นมันอ่ะ
เฟี้ยว
ถินใครถิ่นมันอินก็เบอร์หนึ่ง
มันก็ ผัดกันน่ะมีได้มีเสียอยู่แล้วธรรมดา
ลมก็เสียฟอร์มหลายยักหลายครั้งนะ
อืม
อืม
สายลมเนี่ย
อืมอืม
อิน แม้กระทั่งไอ้นง
แต่ ไอ้นงเหรอ
อ๋อพี่นงเขาพี่ผมก็สัมภาษณ์เขาก็
แม้กระทั่งเบอร์หนึ่งของสายลมอ่ะโดนอินยิงนี่ตกน้ำตกท่าไปถามมาดู
อืม โอ้โหแต่ว่าถือว่าเจอกันตรงไหนก็ไม่ได้เรามีคอน
ไม่ได้
มันมีที่รวมตัวไปเจอคอนเสิร์ตอะไรบ้างไหมพี่
เจอ รู้เลย
เออ
เจอปุ๊บก็ใส่ไม่ต้องมี รู้ว่านำเพลงอะสายลมเนี่ย
<laughs> เหรอ
เจอเป็นใส่มันเจอเรามันใส่เราเจอมันเราใส่
เออนะ เออ
เหรอ
ไม่มี
ใช่
ยึกยักยึกยักอะ
อ๋อพี่ อยู่แก๊ง39ด้วย ต้องผ่าน
39
นี่
หน้าโรงเรียน
พวกเราแก๊ง
โอ้แล้วผ่านหน้าโรงเรียนไม่อันตรายเหรอพี่
โอ้โหไม่ก็ยิงอย่างเดียวมาก็ยิงกันน่ะ
39 รุ่นแรกเลยเนี่ยเปิดมาเปิดหัวเลย
เปิด
ยิงอย่างเดียว
39
โอ้โหอิน
ทั้งยิง
เอี้ยงมีเอี้ยงคนเอี้ยงไม่มานะรุ่นหนึ่ง
ขนาด
เออ
ผ่าน
เด็กทายะนั้นน่ะ
เออ
39ถึงมากจะเป็นเด็กทายะ
สายลม ซอย8พอเวลานั่นพวกเราโดดลงไปฟันวิ่งไล่เข้าซอยแม่งเลย
อืม
เออนี่เรื่องจริง
ลงไป
ไม่ต้องให้นี่เลย
ล่อมาแล้วสายลมนั่งเรียนน่ะ
เออ
เออสมัยก่อนนะ
เสาลีเสาลีเดินได้ที่ไหน
อืม
เหรอเราพี่อินตอนนั้น ของไทยของสายลมป่ะพี่
สายลมเขาคุมเนี่ยซอย8
อ่า
ถึงสายลถึงเสาวรีเลย
ถึงเสาลี
เสาลี
ตอนนั้นอินยังไม่ได้อินยังเดินไม่ได้ใช่ไหม
อินไม่ได้ทายะก็ไม่ได้
ยังเดินไม่ได้สมัยนั้น
สายลม
ไม่ได้ว่าแต่อินนะ โรงเรียนอื่นก็เดินไม่ได้
เออแม่งเล่นหมดแม่งเล่นหมด
มันผ่าน
เหรอฮะสายลมเล่นหมดเลย
เออ เออ
ตบของ
เออเรื่องจริงนะสมัยก่อนอ่ะ ไม่มีใครเดินได้นะเสาวรีอะถ้าลงรถไปอะที่เราเมื่อคืนเราบอกเราใส่หัวขัด ดอนเมืองไปไอ้เหี้ยยังปลดเลย
สายลมเนี่ย
เออ
ที่โดนแม่งยำในโรงเรียนเลยไปสมัคร
วันอาทิตย์อ่ะ
เหรอฮะ
มันไล่ออกทายาไปสมัคร
อ๋อ
แม่งเดินมอง ไอ้แฝดมาแล้วแม่งเดินจ้องเลยโรงอาหาร
เออ
เขาแถวเสร็จปุ๊บแม่งลงมาเล่นเรา เพื่อไปกับเพื่อนนะ
เออ
อ๋อ
ไอ้ช้างอะไอ้นงก็ยังมายังไม่มาสายไอ้ช้างออกตัวงั้นอะ
เออ
เละ
ก็เลยไม่ได้เรียนที่
ก็เลยมาเข้าอินไงเพราะมันอยู่แถวบ้านนะอยู่ใกล้บ้านเราอยู่ปะปา
ไอ้ช้างไม่รู้ว่าตายยังนะ แต่ไอ้นงรู้อยู่
แต่ก็คือ ชื่อดังเลยโรงเรียนสายลมเนี่ยครับพี่
โอ้โห
ดัง
เบอร์หนึ่งเลยตัด บวกกันแบบ
ไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องคิดมากเลยถ้าเจอนี่บวกเลยไม่ต้องถามแล้วว่าเอาหรือไม่เอากูเอาก่อนเลย
รู้กันอยู่
เหรอฮะ
เจอหน้ารู้
โอ้โห
รู้กัน
แต่ก็ยอมรับว่าเสาวรีตอนเนี้ยมันเป็นถิ่นของอินไปแล้วตอนหลังๆอะตอนโรงเรียนเขา
อ๋อ
โอ้ยสมัยเราเรียนนี่เสาวรีนี่ถ้าลงนี่
ตอนสายลมยุบแล้วเนี่ย สายลมมันยุบแล้วสายลมเขาโอนไปนู่นเกือบหมดรา
โดนเลย
ชื่นประชาชื่น
ชื่น ไปเข้าชื่นหมด
เขาเขียนว่าสายลมสองกันนะตอน
ใช่
อ่านั่นน่ะ
นั้นนะ อ๋อ
สมัยเราเรียนนี่
รุ่นเรายังไม่มีนะรุ่นเรายังไม่เจอนะ
ลงเสาวรีนี่ลงได้ที่ไหน
ไม่ได้เลยอะพี่
ไม่ได้เลยมันเป็นถิ่นของเขาเลยโรบินสัน
ไม่ได้ นั่งได้ตอนเช้าอย่างเดียว
เออ
เออ
รอรถมา ได้เพราะมันมาสาย
ใช่
เออ
พวกนี้แม่ง9 โมง 10 โมงมากันของเรา8 โมง
ก็เรา จำได้ไหมล่ะไอ้พวกไอ้ดงพวกเหี้ยไล่ยิงตั้งแต่เสาวรียัน ที่เมื่อคืนที่คุยกันอะ
สะพานควาย
ไอ้ วัดไผ่ตันน่ะ
สะพานควาย สะพานควาย
เออเชี่ยแม่งไล่ยิงมาจน
อืม
เพียงแต่ว่าไอ้เอี้ยงบอกว่ายัง พอถึงแยกไอ้ จตุจักรลงสวนเลยจบเลย <laughs> ไอ้เอี้ยงบอกยัง
เอออืม อืม ครับ
ลงสวนเลย
มัน มันเรียนมาก่อนมัน
สวน
อืมใช่ชีวิตวัยรุ่นเนี่ยพี่
จบได้ก็บุญแล้วไม่ติดคุกจริง
<laughs> อ๋อ
จำได้เลยว่าเอี้ยงไอ้เอี้ยงเอาวะ แม่เอี้ยงบอกยังไม่เอายังไม่เอาที่ไหนได้ ไอ้พวกเหี้ยพวกนี้มันยิงมาตั้งแต่เสาลีอ่ะไล่ยิงพวกเรามา เรา39ไอ้พวกนี้มันโหนมาแล้วก็ พอติดไฟแดงก็ยิง ละไอ้เอี้ยงบอกยังไม่เอายังไม่เอาพอถึงนี่ไม่เอาแล้วยิงแม่งสวนกลับเลย
อืม
สมัยก่อนมันไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรไง
อ๋อใช่ครับรุ่นผมก็ยังไม่มีพี่มารุ่นหลังๆแล้วโอ้โห
ก็เลยสวนได้
ครับ
สมัยก่อนมันจะเป็นแบบนั้นไงไม่มีกล้องวงจรปิดคือโดดรถมายิงแม่งเลย <laughs> สวนเลย
อืม ครับ โอ้
สมัยนี้มันมีกล้องวงจรปิดเยอะไง
ทำอะไรยากครับพี่โดนต้องใส่หมวกกันน็อกนู่นนี่นั่นอะไรกันเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ความมันความตื่นเต้นใน รถเมล์ก็หมด
น้อยไปไม่มีแม่งขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า
ใช่ครับตอนนี้แต่เมื่อก่อน
ไล่มันไม่เหมือนรุ่นเราแม่งรถเมล์ลงปะทะ
รถเมล์ยังไงก็ต้องเจอ
อ่า
ยืนรอไงก็เจอพี่
ไม่
ใช่
ต้องลงมาปะทะไม่ปะทะก็อย่าให้แม่งขึ้นได้ <laughs> อ่าแม่งส่องขึ้นข้างบนอ่ะ
<laughs>
หลบให้ดีอ่ะ
เออใช่ ย้ายขึ้นได้
ถ้าเยอะ สูสีสูสีโอเค
เออ
สวนสบาย
สมัยก่อน
ถ้าแม่งเยอะหน่อยเราก็จี้คนขับเลยพี่จอดไม่ได้นะ
สมัยก่อนมันเป็นแบบนั้น
แม่ง
เออ
มันดักเยอะบางทีเราแม่งโอ้ยเราไปแม่ง10 กว่าคนแม่งเพิ่งเลิกเงี้ย
เออ
ต้องจี้คนขับ
พอขึ้นรถ
ส่วนมากจี้คนขับ
จำได้ไหมเราที่พอเราขึ้นรถ
มัน
จะไปโรงเรียนเหี้ยสายลมแม่งมาดักอยู่หน้า แยกเซนต์จอห์นอ่ะ
ต้องประจำตำแหน่งอ่ะ
อืม
โอ้
หน้าหลังต้องประจำกัน
เออ
เรารู้ได้ไงพี่ว่าเขาเส้นจรเอ้ยเขาสายลมหรือเขามีสัญลักษณ์ยังไงบ้างพี่
โอ้เขาแต่งตัวมาเขารู้สไตล์เขาว่าผมยาว
เหรอฮะ
แค่มันแต่งตัวมาดักก็รู้
แม่งแต่งตัวก็รู้แล้วไอ้เหี้ยส่งเขากวนตีนมาหน่อย
สุด
แค่มันแต่งตัวมาก็รู้แล้ว
รู้แล้ว
เออ
เออมันจำหน้ากันได้
เออ
อ๋อ
อ่ะไอ้นงมาโค้งเซนต์จอห์นอ่ะเนี่ย
เล่นประจำแม่งจำหน้ากันได้ หน้าแยก
แล้ว พอรถเลี้ยวรู้แล้วไอ้เหี้ยไอ้นงแม่งมาดักฮะเราลงไปที่เหนียวยิงแม่งเลย
อ๋อก็คือที่บอกพี่นงนี่คือทางสายลมใช่ไหม
ไอ้นงใส่ลมเขา
เออ
เออ
ดังอยู่รุ่นนี้ก็ดัง
พี่นงครับแต่เขาแต่พี่นงเขาก็เลยเล่าในช่องหลังเหมือนกันครับ
ไอ้นง ไอ้นงไอ้กอบเขารุ่นเดียวไหมไอ้นมไอ้กอบไอ้ช้าง
เออเขา
ไอ้นงนี่มันรุ่นพวกเราแต่มันเรียนสายลมแค่นั้นเอง
อืม
รุ่นพวกเราแหละไอ้นง จำได้เลย
รุ่นเขามีอยู่
โค้งเซนต์จอห์นน่ะ
รุ่นเขามี6-7
เออ
เรา
คนที่จี๊ดๆอ่ะ
เลี้ยวโค้ง อ่ะ
รุ่นเขามีจี๊ดๆอยู่ไม่กี่คนอ่ะ
พอดีวันนั้น พกปืนไปพอดีเลย <laughs> ยิงแม่งก่อนเลย แล้วไปโดนไอ้ อะไรวะ ไอ้ตำรวจ ไอ้ที่ชุดน้ำเงินน่ะ จำได้ไหม
ไอ้นั่นเหรอ
ไปโดนตำรวจไม่โดนไม่
โดนตำรวจ ล้อมรถ ชุดน้ำเงินน่ะ1 2 3
1 2 3
เออ ที่หน้าโรงเรียนอะไรวะปัญจะ
โดนมันจับ
เออ
อืม
พอยิงเสร็จแล้วนั่นแหละแต่ทีนี้ว่า มันมี เด็กที่เอาปืนไปอ่ะไอ ศิลปกรรมพระไอ
หรือเปล่าพระนครเหรอ
ศิลปกรรม ไม่ใช่
ช่างหนังเหรอ
ศิลปกรรม
ฉนัง
ช่างหนังเหรอ
อ๋อช่างหนัง
ไอเปิ้ล มันเอาพวกไอ้ นั่นแหละมันเอาปืนไปก่อนไง
ก็รอดไป
ตำรวจก็เลยค้น จำได้เลยวันนั้น
ดีนะ ถ้าจับปืนได้ก็ซวย
เออ ก็เป็นเรื่องโอ้โหก็ประวัติศาสตร์ของอินทรานี่ก็ยาวนานเลยนะพี่ติดตรง เส้นเนี้ยเส้นนี้ก็เยอะแยะเลย
สมัยก่อนมันมีไอ้เปิ้ลแล้วก็อะไรวะไอ้ยุ้ยที่เรียน ไอ้ยุ้ยน้องไอ้เต้อะไอเรียนอะไรวะไอ้
อืม
กระโปรงแดงๆอ่ะ
อืมครับ แล้วถามจริงพี่ยุคนั้นเด็กโรงเรียนช่างอะไรที่มันดูอินสายลม สากลนะพี่
สากลเขาก็มีชื่ออยู่บางโพเขาอะ
มีโรงเรียนอะไรบ้างครับพี่ตอนนั้นอยากรู้ว่ายุค
นั่น
เขาก็แต่งตัวเฟี้ยวพาณิชย์สากล
นั้น
สากลนั่นเขา
น่ะ
ปะทะกับอินพวก
แต่
กับจาก
32
น้อยนะ
จังหวัดนนท์
น้อยน้อยน้อย
อ๋อใช่ครับ
น้อย
น้อยเพราะเพื่อนเรียนอยู่เหมือนกันเรียนสากลอยู่
อืม อืม
เออแต่ก็ยัง
น้อยแต่ก็มีมาหวดหน้าโรงเรียนอะไรตรง
ไม่ขึ้นชื่อ โอ้ย
มีหน่อยมีหน่อย
อินนี่
ต
สมัยก่อนนี่
ตรง
ดูเดือดดูเดือดมากเลย
<laughs> เออ
กว่าจะ เป็น
อืมพอย้ายมากว่าจะประกอบร่างรวมตัวกันถึงรุ่นผมต่อ
อ่า กว่าจะประกอบร่างป่าก็จะเป็นนี่
ศพ อืมอืม
บวกกันแบบ
39รุ่นแรก
เออ39โอ้แต่ว่าอินเนี่ยพอมันสี่แก๊งอ่ะ39ก็เจอของใหญ่ของหนักอะเจอสายลมเจอหลายสถาบัน32ก็ไปเจอ
สายลม ปะทะ อ่า
สากลอีก
อืม
32ก็มา
ทั้ง80ก็ทางเนี้ยก็ศิลป์เยอะเลยนะครับ
ไอ้นั่นก็ไม่เล่นเมื่อก่อนก็ไม่เล่นนะอาชีวะศิลป์น่ะพักหลังมาเล่นกันใช่ไหม
ฝั่งทนอ่ะ เออ เพราะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนครับพี่
อ่าพักหลังมาเล่นกัน
เออครับ ก็สนุกสนานพี่เรียนอาชีวะอะครับพี่
ธรรมดามีได้
ครับผม
ก็ตามสายแหละพอ
มีเสีย
เออ
4-5มันก็ไปเจอกับบูเงี้ย
เออใช่ครับ
อืม
อืม
นั่นแหละ
45เยอะอยู่นะ
อ่า
ห้องเราแม่ง 45 เพียบเลย
4-5 เยอะ
ครับได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวเข้าพิธีดีกว่าพี่
ได้ได้ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่ได้ร่วมพูดคุยกับรุ่นพี่ รุ่นสองอินทระขอบคุณครับขอบคุณจริงๆพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ